สวัสดีค่ะ สุพัตราพาสวย วันนี้จะพามาดูการสักคิ้วสไลด์ให้สาวๆวัย 50 up กันค่ะ ลูกค้าท่านนี้ไม่เคยสักคิ้วมาก่อน ถือเป็นโอกาสดีของช่างพัดที่จะได้ออกแบบทรงคิ้วให้สวยๆ เข้ากับรูปหน้าไม่ต้องเสียเวลาแก้ไข ลูกค้าบอกเขียนคิ้วไม่เป็น ไม่รู้จะเอาทรงคิ้วไหนให้ช่างออกแบบให้สวยๆละกัน เข้าทางช่างพัดเลยค่ะ <laughs> ช่างพัดจะออกแบบทรงคิ้วให้ลูกค้าดูก่อน ลูกค้าพอใจค่อยลงมือสักค่ะ การออกแบบทรงคิ้วสองข้างให้เหมือนกันเป็นเรื่องที่ยากนะคะ ช่างพัดเองก็พยายามทุกครั้งที่จะให้ทรงคิ้วเหมือนกันคล้ายกันที่สุด อาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะเหมือนเครื่องก๊อปปี้ แต่ก็ให้มีความใกล้เคียงกันคล้ายกัน คล้ายๆกับแฝดคนละฝาประมาณนั้นได้นะคะ แต่ถ้าแตกต่างกันมากก็ไม่ไหวนะ จริงๆคิ้วคนเราส่วนมากจะแตกต่างกันอยู่แล้ว สูงข้างต่ำข้าง ยาวข้างสั้นข้าง ขนคิ้วเยอะข้างบางข้าง คิ้วช่างพัดเองก็เหมือนกันค่ะ สูงข้างต่ำข้าง แต่ที่แน่ๆคือหางคิ้วไม่มีทั้งสองข้างเลยค่ะ <laughs> ถ้าท่านใดสนใจสักคิ้วสวยไม่ต้องแก้ไขมาสักกับช่างพัดได้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,900 ถึง 3,900 บาทเท่านั้นเอง มากันหลายคนมีส่วนลดให้นะคะ ช่างพัดเปิดร้านให้บริการอยู่ที่ตลาดบางจาก ซอยสุขุมวิท 95 อยู่ท้ายตลาดนิดๆนะคะ เดินจากปากซอยประมาณ 150 เมตรค่ะ วันนี้ช่างพัดใช้สีของ GM และเครื่องสักของออก้าค่ะ ใช้งานดีเบาเสียงนุ่ม นิ่ง แล้วก็สักติดง่ายค่ะ ถ้าเพื่อนร่วมอาชีพท่านใดสนใจสีหรือเครื่องสักก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ พัดจะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะ เพื่อง่ายต่อการสั่งซื้อส่งตรงถึงบ้านรับของแล้วค่อยจ่ายตังค์ปลอดภัยไม่ต้องกลัวโดนหลอกค่ะ ถ้าชื่นชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊งๆให้ช่างพัดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ